สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับจอ Android Barbaz สเปคเทพนะครับ ตัวนี้จะเป็น RAM 4 ROM 64 ความคมชัด 2K นะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายใส่ซิมได้นะครับ ไปดูนะครับในส่วนของเวอร์ชัน Android เวอร์ชัน10 นะครับ อนาคตอัปเกรด 12 ได้ครับ ความละเอียดนะฮะ 2,000 คูณ 1,200 นะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของนี่นะครับ ตัวจอนะครับ รองรับกล้องรอบคันนะครับ เวลาเราติดกล้อง 360 สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ มีนะครับ รุ่นรถนะฮะโมเดลนะครับ ให้ลูกค้าเลือกนะครับ ทุกรุ่นนะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่ยุโรปนะครับ ไปจนถึงฝั่งญี่ปุ่นนะครับ เบนซ์ BM นะครับ Volvo Audi มีหมดนะครับ สเปคญี่ปุ่นก็พวก Toyota อะไรก็ครบนะครับ หน้า UI นะครับ สีสันสดใสนะครับ มาพร้อมกับนี่นะครับ YouTube ไร้โฆษณานะครับ ทัชสกรีนลื่นนะครับ ตัวหนังสือใหญ่นะครับ อ่านง่ายนะฮะ ภาพคมชัดสวยงามนะครับ เรียกว่านะครับ สต็อกตัวเดียวจบเลยนะครับ ได้ทั้งจะใส่กล้องรอบคัน หรือว่าจะใส่กล้องหลังตัวเดียวนะครับ รถรุ่นไหนมาใช้ได้หมดนะครับ ดูที่หน้าไอคอนนะครับ ที่เป็นปุ่ม 360 นะครับ เราไปที่ตั้งค่าเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูครับว่ามันเทพยังไงนะครับ อันนี้นะครับของเราไม่ต้องอัพซอฟต์แวร์นะครับ แค่เข้ามาหลังบ้านนะครับ แล้วก็มาในส่วนของนี่นะครับสวิตช์นะฮะ backup นะครับ Camera นะครับ เราก็เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเลือกเป็นกล้องตัวเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วเราก็กด Home ออกไปเลยนะครับ แล้วก็ปัดหน้าจอจากบนลงล่าง Reboot นะครับ นี่นะครับ ยืนยันนะครับ พอเรายืนยันเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวจอจะดับลงไปนะครับ แล้วก็ติดขึ้นมาใหม่ทีนี้ก็จะเป็นกล้องหลังตัวเดียวแล้วนะครับ การใช้งานนะครับไม่ยุ่งยากนะฮะ สะดวกกับพี่ๆร้านติดตั้งนะครับ ที่ไม่ต้องการสต็อกของหลายๆตัวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องอัพซอฟต์แวร์ให้เสียเวลานะครับ ตัวเดียวจบเลยครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ เครื่องก็จะติดมาแล้ว นี่ครับ เป็นกล้องหลังตัวเดียวเรียบร้อยนะครับ ของเรามีให้เลือกนะครับ ตั้งแต่ แรม 4 นะครับ 64 แล้วก็เป็นแรม 828 นะครับ หน้า UI นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ นี่นะครับ Netflix ไว้ข้างหน้านะครับ เป็นเมนูทางลัดนะครับ YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ ใครชอบอะไรก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ 4 ไอคอนนะครับ ไว้ด้านหน้านะฮะ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ในกรณีที่เราขับรถอยู่นะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ YouTube และโฆษณาก็เด้งขึ้นมานะครับ วันนี้นะครับตัวผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม